สวัสดีครับ เราก็ยังอยู่แถวๆเขาใหญ่นะครับ อันนี้เป็นโรงแรม SP3 ตรง แถวแถวเขาใหญ่ฝั่ง นครนายกนะครับ โรงแรมนี้เคยไปพักแล้วนะก็โอเค ห้องสะอาด นะครับ เป็นโรงแรมที่สร้างไม่นานมาก ไม่เกิน 5 ปี จ้ะ ก็น่าอยู่นะครับ สะอาด นะครับ มีสระน้ำด้วย <laughs> แต่ไม่กล้าลงไปเล่นนะครับช่วงนี้ <laughs> นะ ราคาก็พันกว่าบาท นะครับ อยู่ 3 คนก็พันกว่าบาท ปกติก็ประมาณพันต้นๆ ถ้า 3 คนก็บวกเข้าไปหน่อย 400 อันนี้เป็นอาหารเช้านะครับ มีอาหารเช้าด้วย Wi-Fi ทีวี ตู้เย็นนะครับ อาหารเช้าก็โอเค ใช้ได้เลยนะครับ มีทั้งอาหารไทย อาหารฝรั่ง ข้าวต้ม ขนมจีบนะ อันนี้ก็มุ่งหน้าไปทาง เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ก็เคยไปมาแล้วล่ะแต่ว่ารอบที่แล้วไม่ได้ถ่ายคลิปนะ รอบนี้เลยไปถ่ายคลิป ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ เขื่อนขุนด่านก็ พัฒนาขึ้นมา หลายอย่างนะครับ แล้วก็มีการตรวจ โควิดนะครับ ตรวจอุณหภูมิ ก่อนขึ้นทุกคนด้วยนะครับ ก็ดีเลยนะ เป็นการดีมาก นะครับ อันนี้ ที่นครนายกปราจีนเนี่ยก็ยังเป็น ธรรมชาติยังโอเคอยู่เลยนะ ดูดิ นะครับ ธรรมชาติยังสวย นะครับ นี่ก็มาแวะที่แรกเป็นฟาร์มแกะนครนายกนะจ๊ะ นะครับ เสียค่าเข้านิดหน่อย แต่ว่า คุ้มค่ามาก นะครับ พนักงานเขาเยอะนะ ก็ต้องจ่ายกันนิดนึง <laughs> ก็อยู่ติดตลาดเท่งด้วย แต่ตลาดเท่งเขาเปิดเย็นนะ เราไปตอนเช้า 9 โมงนะ 9 โมง 10 โมงประมาณเนี้ย ก็ยังไม่เปิดนะ แต่คนมาเที่ยวเยอะดูดิ รถเริ่มมากันเยอะพอสมควร นะครับ เรามาแวะฟาร์มแกะกันก่อน นะครับ ครับก็เป็นข้างหน้าเป็นร้านกาแฟสวยนะครับ สวย กาแฟไซส์ค่อนข้างใหญ่ สวยนะครับ แล้วก็มีข้างหลังเป็นฟาร์มแกะ เลี้ยงสัตว์ไว้เยอะแยะนะครับ มันนกนึกอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย นะครับ เข้าไปดูกัน นะครับ เด็กเลี้ยงแกะ <laughs> สถานที่ค่อนข้างกว้างนะ พนักงานเยอะ สวย ดูแลดีพอสมควร มีการเช็คอินก่อนนะครับ นี่เป็นด้านในเห็นไหม ก็มีจุดที่ให้ถ่ายรูปเยอะนะ ดูดิ นะครับ นี่มาเราก็มาช้าค่อน8 9 โมง 10 โมงนะก็พนักงาน แล้วก็ ลูกค้าก็มีมาพอสมควรแล้วนะ มีมาเดินมีอะไรมาพอสมควรแล้ว ขนมก็มีนะที่นี่ ส่วนใหญ่มาก็เป็นครอบครัวครับที่มากัน ครอบครัวหนึ่ง 4 5 6 คนน่ะมากันทั้งครอบครัว นะครับ เป็นจุดแวะทั้งครอบครัวมาเที่ยวเป็นกลุ่ม ก็เป็นของสะสมของ เจ้าของนะเขาก็มาตกแต่งร้าน นะครับ เนี่ยพรมด่งพรมดีดอะไรเงี้ยนะเก่ามากแล้ว ใครที่ยังไม่เคย เห็นของเก่าก็จะเห็นที่นี่เขาก็จะเก็บไว้พอสมควร นะครับ เจ้าของเขาค่อนข้าง เทสดีนี่รสนิยมดี นะครับ เก้าอี้เนี่ยเขาก็จะมีโซนต่างๆนะเก้าอี้ก็จะ แตกต่างไประหว่างโซนนะครับของสะสมก็จะมากัน เอามา โชว์ให้ดูกันนะครับ รูป พระบรมฉายาลักษณ์อะไรเงี้ยนะครับก็จะมากัน นะครับจะมีหลายโซนนะที่นี่สร้างเหมือน บ้านอะนะครับมีหลายโซนหลายห้องเลยอะนะครับ เนี่ยนะครับมีของเก่ามีพระบรมฉายาลักษณ์อะไรเงี้ยร.9ให้ดูกัน หายากนะครับ นะครับก็จะมีให้ดูให้ชมกัน เขา mix and match มีหลากหลายเลยครับ ทั้ง ของสะสมแล้วก็ นี่จักรยานนี้ก็ต้องมี 30 ปีอะ <laughs> นะครับทรงเนี้ยหายาก นะ คงเป็นของสะสมของเจ้าของร้านอะมาโชว์ให้ดูนะ หาชมยากนะครับไม่ค่อยมี นะครับ ทีนี้เข้ามาในสวนแล้วนะครับก็ค่าเข้า80 บาทนะครับ ก็จ่ายได้คุ้มค่า นะครับเนี่ยมีจุดให้ถ่ายรูปเยอะหลายจุดเลย นะ มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะเลยมานะครับคุ้มค่าครับมาที่นี่ อัปเดต Facebook กันสนั่นเลยนะ <laughs> มุมสวยๆหลายมุม นะครับ มีทั้งนกทั้งแกะ ม้า นะครับ ให้เราดูกัน ก็ค่อนข้างสะอาด ค่อนข้างสะอาด มีกรงมีแกะ อันนี้แกะปลอมนะ <laughs> สถานที่กว้างขวางครับ กรุงเทพไม่ค่อยมี กรุงเทพก็ทำ คือกรุงเทพที่แพงนะ คงกว้างขนาดนี้คงไม่ไหว นี่น่าจะเป็น 50 ไร่ได้นะ เยอะ ที่เยอะพอสมควร ต้องมีประมาณ 20 อะ เกิน 20 ไร่อะ นะครับ ของกรุงเทพนี่ กรุงเทพก็จะมีอยู่โซนพระรามสาย 2 นะ ที่เป็นแบบสวนสัตว์ มีสัตว์โชว์ ตัวเล็กโชว์บ้างนะ จะมีอยู่แถวพระราม 2 นะ ที่นี่นี่กว้างจริง สุดยอด ข้างหลังก็ ลึกเข้าไปเลย มีมาให้ดูใช่ไหม มาให้ดูด้วย นะครับ มีควาย ไอ้นี่อะไร วัวป่ะ วัวหรือควายอะนะครับ ก็ไม่ได้สนิทกันนะ ก็เลยไม่ได้เข้าไปใกล้ <laughs> มีกวางด้วย มีกวางด้วยครับ นะครับ ตอนนี้ตอนไม่ได้สายมากนะ ประมาณสัก 10 โมง 9 โมง 10 โมงนะครับ คนก็เริ่มเข้าไปดูกันพอสมควร นะครับ ผมจะไม่ได้จ้าง stand in มานะ ก็ต้อง มีชาวบ้านเดินกันอยู่บ้างนะ <laughs> มันก็จะโอเคหน่อย นะครับ แดด แต่แดดก็ร้อนพอสมควรนะเนี่ย นี่แกะนะครับ รู้งานนะ เพราะคนเดินนี่นะ คนเดินมาปั๊บแกะนี่เดินมาเลยนะ เดินเข้าใส่เลยนะ แกะที่นี่ไม่ได้กลัวคนนะครับ แกะที่นี่นี่ชอบคนนะครับ คน ที่เข้ามาเที่ยวก็จะซื้อ ผักซื้ออะไรเข้ามานะ ก็จะมีขายด้วย นะครับ ซื้อผักมาเลี้ยง แกะนะนี่ดารา มีดารามา มีชาวบ้านมาเป็นเข้ากล้องเลย <laughs> เด็กนี่เด็ก นะ เลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะ <laughs> ไม่ใช่ นะครับ แล้วก็ถ่ายแวบๆนิดนึง นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยมาเป็นครอบครัวนะ มาเดินเล่นถ่ายรูปกันนะ พนักงานเขาก็จะมาถ่ายรูปด้วย เพราะว่าเขาจะคงส่งให้เจ้านายเขาดู นะครับ เนี่ยแกะก็ หิวทั้งวันนะแกะเนี่ย คนเดินมานี่ชูหน้ามาเลย นะครับ เลี้ยงหลายตัวเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นร้านกาแฟด้านในนะครับ ก็มีร้านมี2ร้าน มีร้านด้านในร้านด้านนอก มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะนะครับ โอ้โห เป็นร้อยจุดอะ สาวๆมาที่นี่นะ รับรองเลยว่าคุ้มค่า นะครับ อันนี้ก็ ออกมาจาก ฟาร์มแกะมาถึงน้ำตกวังตะไคร้นะครับ มาดูอะไรที่แบบเย็นๆกันบ้างนะ ช่วงนี้มันร้อนใช่ไหม ก็มาเที่ยวที่เย็นๆ เล่นน้ำกันนะครับ น่าไม่รู้เคยมาหรือเปล่านะจำไม่ได้แล้ว <laughs> อาจจะเคยมาเด็กมากอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยดูดิสดชื่นมากเลยมีน้ำตก นะครับ คนเยอะพอสมควรนะนี่เก็บวันนี้เก็บค่าเข้า150นะ คนเยอะพอสมควรเลยนะเขาเก็บเป็นคันนะ ถ้าเกิดว่า กระบะมากระบะอะไรเงี้ย <laughs> มากระบะก็150ขึ้นมากัน10คนก็เก็บ150นะครับแต่ได้คอนเทนต์คุ้มค่านะคนเที่ยวเยอะ นะครับมุมสวยๆเพียบนะก็ ดีๆนะครับ นะเขาก็ มุมสวยๆเขามีเยอะมันพอสมควร มุมเล่นน้ำ นะครับ กว้างมากนะน่าจะเป็นพันๆไร่ติด เขาใหญ่นะ ติดเขาใหญ่ สวยเห็นไหมเนี่ยแล้วก็ออกมาดูอะไร เขียวๆกันบ้างนะ อยู่จากกรุงเทพ แต่ก็อย่าลืมนะ social distancing นะครับ รักษาระยะห่างแล้วก็ใส่หน้ากาก ล้างมือบ่อยๆนะครับไปเที่ยวไหนก็ ล้างมือนิดนึง นี่น้ำตกใช่ไหมน้ำตก น้ำตกน้ำตก นะครับอันนี้ก็ถัดจากวังตะไคร้ก็มา เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ อันนี้เป็นจุดถ่ายรูปเลยเห็นไหม ก็ทำตัวเนียนเข้าไปกับ แก๊งมอเตอร์ไซค์ นะครับแต่เอา Fortuner มานะ เอา Fortuner มานะครับ ก็ สรุปแล้วรถที่ขับเที่ยวเนี่ย นะครับไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม Fortuner เยอะนะครับ เป็นรถขับเที่ยวที่ ดีมาก <laughs> นะครับทางเทิง เนี่ยลูกดินลูกดังอะไรเนี่ยนะครับ Fortuner ลุยแหลก นะครับ ตัวอื่นก็ใช้ได้นะ พวก 5 ประตู SUV นะก็ใช้ได้หมด วันนี้เอา Fortuner มาเทสประมาณ 500 โล 3 วัน นะครับเป็นรถที่ นะครับไม่ต้อง แปลกใจเลยว่าทำไมเขาขับกันเยอะนะ เป็นรถที่ท่องเที่ยวได้คุ้มค่ามาก ลุยได้หมดลูกลงลูกลังนะครับ ลุยแล้วก็ไม่พังนะ <laughs> กลับมายังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวก็คงล้างตั้งขายนะครับ เทสแค่นี้พอนะ แรงดีนะเครื่อง 2,500 นะขึ้นเขาดีมากเลยนี่อันนี้ ตีเนียนมากับแก๊งมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่แก๊งใหญ่มากเลยนะดิ ตีเนียนมาไม่รู้แก๊งอะไรนะครับเมื่อกี้น่าจะเป็น NMAX นะ กลุ่มเมื่อกี้เป็น NMAX กลุ่มนี้ไม่รู้เป็นรถอะไร น่าจะเป็นมิกกันผสมนะ ท่านใดดูรุ่นออกก็คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อย นะครับ ไม่กล้าไปใกล้มากตัวเขากลัวเขาเตะเอา <laughs> นี่มาถ่ายอะไรนะ ถ่ายอะไรแก๊งนี้นะครับ ก็เมื่อกี้ก็ถ่ายหน้าเขื่อนแล้วนะนี่ขึ้นมาบนเขื่อนแล้วครับ หลังจากที่ไปตรวจ คัดกรองโควิดแล้วนะครับก็ขึ้นมาบนเขื่อน คนเที่ยวเยอะนะคนเที่ยวเยอะมีรถพาเที่ยวนะครับนะนั่งรถไปได้เลย นะครับแต่วิวตรงโซนนี้ก็สวยแล้วถือว่าสวยแล้วเนี่ย อันนี้คนต่างชาตินะเนี่ย นะครับไม่ได้พูดไทยอ่ะ คนต่างชาติอ่ะนะครับ มาเที่ยว ดูสิวิวสวยเห็นไหม นะครับ วิวสวยเลย ก็อย่าลืมใส่แมสมากัน นะครับอันนี้เป็นโซนที่ทำใหม่นะเป็นร้านกาแฟ สร้างใหม่ขึ้นมานะครับเมื่อก่อนยังไม่มี อันนี้ร้านกาแฟสร้างใหม่ นะครับ ก็วิวสวยครับ อันนี้เป็นที่จอดรถนะครับก็สามารถขึ้นมาจอดบนเขื่อนได้เลยนะแล้วก็เดินเที่ยวด้านบน นะครับร้านอาหาร อะไรต่างๆมากันเยอะแยะนะครับอันนี้มา confirm นะครับว่า Fortuner เป็นรถที่เหมาะสำหรับท่องเที่ยวมากนะผมมีอยู่ 6-7 คันนะ <laughs> มีรุ่นหน้าแชมป์เนี้ยนะครับแล้วก็มี รุ่นใหม่ก็มี2คันรุ่นนี้มี4คันนะครับ ยืนยันว่าเป็นรถที่ดีมากท่องเที่ยวนะ อันนี้ก็ออกจากเขื่อนขุนด่านก็มาแวะกินไก่ นะครับของทาง นครนายก ครับไก่ที่นี่จะไม่เหมือน5ดาวนะจะเป็นไก่ อร่อยดีเหมือนกัน